นี่สวัสดีทุกคนมื้อนี้ มีเมนูแบบว่ามานำเสนอเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าแม่นอีหยังเนาะนี่ทำเองด้วย นี่อยู่ในหม้อหุงข้าวนี่นี่นี่ เป็นเมนูทำเอง นี่ เปิดให้เบิ่งเลย ว้าว อือหือ โอ้โหซูมซูมซูมเข้าไปในหม้อหุงข้าวเห็นปะ อืม เมนูพิเศษเลยมานี่ เมนู ข้าวญี่ปุ่นหมกไก่เนาะข้าวญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันนะญี่ปุ่นหมกไก่นี่ มาเลยมากิน ตักใส่จานกัน ว้าว ข้าวญี่ปุ่นเด้ข้าวญี่ปุ่นเด้ ทำเองด้วย เนี่ย กันอีกกัน โอ้โห อันนี้ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้เด้นี่อันนี้เหลือเป็นหม้อผมนะอืมเนาะ ข้าวญี่ปุ่นหมกไก่รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ เฮาก็ต้องมาลองกินลองชิมเบิง แล้วสิกินกับอันนี้ อันนี้เฮามีน้ำพริกกะปิสำเร็จรูปตาโลโบเนาะมีผักนิดหนึ่ง นี่ นี่แหละทำเองเนี่ยนี่ ทำเองโดยใช้หม้อหุงข้าวเนาะ ได้ทายทำวิธีเฮ็ดไว้อยู่เดี๋ยวสิเอาไปโพสใน YouTube ให้เบิ่งกันว่าเฮ็ดแบบใดเนาะก็เฮ็ดเป็นตามสูตรในข้างหลังซองของอัน ผงหมกอ่าผงอิหยังก็ผงเฮ็ด สำเร็จรูปน่ะ เนาะเป็นผงอันสำหรับเฮ็ด อ่า ข้าวหมกไก่โดยเฉพาะเลยเนาะ เนี่ยเขาใส่น่องไก่น่องใหญ่ๆเลยดูขนาดจานซะก่อน ว้าวเห็นบ่เห็นบ่ เดี๋ยวมากินเลย มากินเลยมากินเลยอันนี้ก็เก็บไว้กินอีกได้เนาะ อืม กินกับน้ำพริกกะปิเนาะมื้อนี้เนาะ พร้อม ที่จริงมันต้องกินกับอ่า อาจารย์แล้วก็ น้ำจิ้มน้ำน้ำพริกของมันแต่ว่า เฮาเพื่อความรวดเร็วเนาะเฮาหิวแห้ง เฮากินอันนี้แล้วแล้วเฮาก็ เออเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วก็คืออยากกินเลยเดี๋ยวเอาหอมเจียวมาโรยดีกว่า เนาะ เอาหอมเจียวเซเว่นมาโรยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวไปเอาหอมเจียวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอมเจียวมาโรยจังสิแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอมเจียวก่อน อืมเตรียมอุปกรณ์มื้อนี้อุปกรณ์ชุกละหุกแถวว่า อืมเดี๋ยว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  เขาได้แล้วนี่ เขาได้หอมเจียวแล้ว เอาหอมเจียวโรย อืม เราต้องเอาหอมเจียวโรย ว้า โรยลงไปอีก หอม หอมเจียวเซเว่นว่าต้องเจียวเอง ลองชิมมันกันเดี๋ยว ชิมรสชาติของเขามันก่อนเนาะเฮ็ดเองเนี่ยเนี่ย อืม ไม่ต้องปรุงเพิ่ม แซ่บ อืม กินกับน้ำพริกกะปิก่อน อืมฟงเสียตายของฉันเนาะน้ำพริกกะปิเพิ่น อืม อืม ให้ดูเหลืองเออเฮ้อเลย มีความเหลืองเออเฮ้อ สำหรับข้าวหมกไก่ของลาว น้ำพริกกะปิแม่ยั่วเทวะ อืมยั่ว ทิชชู่หายไปใส่ให้น่ะ โอ้นี่เดี๋ยวเจอแล้ว อืม ยั่วบักคัก วิเอาแหนมมากินอีกเอาแหนมมากินกับข้าวหมกไก่สิเนี่ย ดูดูดู ไก่ ไก่น่าจะนุ่มนะ ไก่หมัก ย่างดี อร่อยมาก ข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่น ข้าวเม็ดน้อยๆไหม ข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นเด้ เห็นยูทูบเบอร์เขาเห็ดกิน แล้วคืออยากอืม กับน้ำพริกกะปิ ทำไม่ยาก มีหม้อหุงข้าวจบเลย อืม หอมเจียวเท หอมเจียวใส่อีกมันหอมหอม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่าอร่อย น่าอร่อยจริงๆน่องไก่ใหญ่ๆอือหือ เขาบอกเลย แซ่บ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเพลง ทุกคนได้ยังกินน่ะ ว่าน้ำพริกกะปิก็แซ่บคันกินบ่หมดเสียวจงไว้อยู่เด้อเนี่ยน้ำพริกกะปิ เอาไว้ไว้เฮ็ดอัน ข้าวผัดกะปิก็ได้ กินบ่หมด ใครบ้างที่เข้ามาเนาะ น้องเซลอ่ะ ขมล น้องฝน น้องทรายพูดได้อีกนี่หลายอ่านมาท่าน อืม มากินข้าวมากินข้าวด้วยกันเร็ว ข้าวหมกไก่ อาหารภาคใต้ได้นี่ อืม แต่ก็ชอบทาน เป็นอาหารภาคใต้เนาะ อาหารมุสลิมอ่ะ อืม ชอบทานอาหารใต้ เผ็ด ต้องเผ็ดจิดจัด อืม อืม ตอนแหนมเอาแหนมก่อน อืม แหนมตุ้มจิ๋ว ของสอขอนแก่น อืม น่าจะอร่อยนะ อืมบีบปุ๊บ จิ๋วมากินกับมันเนี่ย น้องเซลได้แย่อุ้ยเซล น้องเซลได้ผัดแย่แต่แซ่บมาก เลิศ อยากกินผัดแย่เด้ อืม อืม กินกับแหนมก็อร่อยนะ ข้าวหมกไก่ ดูชิ้นไก่ก่อน ชิ้นไก่เลิศ แล้วไก่นุ่มพร้อม ดู อ๋อ อืม นุ่ม หมกในหม้อหุงข้าว ต้องเติมต้องเติม อืม มันอร่อยมันต้องเติม เติมข้าวเนาะ อืม แซ่บ เมื่อเราเพิ่มข้าวเราก็ต้องเพิ่ม หอมเจียว ใส่หอมเจียวลงไปอีก อืม อืม ใส่ให้หมดเลยหอมเจียวเพราะว่าชอบมาก มาก ใส่แล้วหอมกินแล้วแบบหอมมาก อืม นี่เดี๋ยวน้ำกินแบบมืออื่นเห็นปะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมอืม แล้วก็เหลืออีกน่องหนึ่ง เห็นปะ อีกน่องหนึ่งเลย อืม อร่อย หวานก็มีความเป็น แม่แม่สีเรือน อืม อร่อยมากแซ่บมาก อือหือ อืม อ๋อ อืม ข้าวญี่ปุ่นนุ่มมาก หุงได้แบบ ใส่น้ำพอดีอ่ะ หุงข้าวญี่ปุ่นมันต้องแช่ มันต้องมาแช่น้ำสักสักก่อน สักสิบนาทีหรือยี่สิบนาที อันนี้แช่สิบนาที อืม อันนี้แช่น้ำสิบนาที แล้วก็มาหุงกับน้ำที่เราต้มไก่ ไก่แล้วก็หมักก่อนหมักซอส หมักผงอันนี้ล่ะ ผงเหลืองๆอืม หมักผงอันนี้แล้วแล้วกะ จากนั้น เราเอาไก่ไปแบบว่าไปต้มให้มันเนื้อตึงๆไหม ให้มันสุกนิดนึง พอเวลาที่เราไป หุงกับ เวลาที่เราไปหุงกับข้าวมันพอดีเลยเห็นปะเปื่อยพอดีนุ่มอืมเห็นปะ เนื้อไก่จะนุ่มพอดีเลย เขาต้มไประดับหนึ่งแล้วนะ ต้มไป เติบหนึ่งแล้ว อืม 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 ไก่นุ่ม อืม หนูนุ้ย นุ้ยนุ้ยนุ้ย แม่ซื้อมาแล้วมามา เห็นปะ มันบอกรสเผ็ด เนี่ยมันบอกว่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แบบแห้ง แบบแห้งรสเผ็ด เดี๋ยวมื้อหลังสิรีวิวได้ซื้อมาแล้ว ข้าวหมกไก่จ้าน้องหนุ่ย เนี่ย วันนี้ทานข้าวหมกไก่เห็นไหม ไปเบิง ทำเองทำใส่หม้อหุงข้าว เฮ็ดใส่หม้อหุงข้าวก็ได้ แซ่บ อืม จิ้ม อ่ะฮะ อืมขาไก่ง่ายไง คือไม่อยากรสจัด คืออยากเฮ็ดไหม ข้าวหมกไก่ แต่ว่าข้าวห่อข้าวญี่ปุ่นเฮ็ด วันนี้ข้าวญี่ปุ่นนุ่มมาก อันนี้ต้องเป็นเส้นสีดำบ่เห็นแม่หน่อย เห็นแต่นี่ล่ะหน่อย เห็นแต่อันเนี้ยอยู่เซเว่นบ้านเรา เส้นอื่นไม่เห็นก็เลยซื้อมาเพราะมันบอกว่าเผ็ด มันบอกว่าเผ็ดก็เลยซื้อมา อ่ะก็สิได้รีวิวอันนี้ล่ะก่อน ก็สิได้กินอันนี้ล่ะก่อน อีกนั้นไม่เห็น อืม อืม กระเด็นกระดอนกินไก่ อืม กินกินกับแหนมพร้อมเด้ อืม เหลืองเออเฮอเลย อืม เหลืองเหลือง หอม หอมขมิ้น บางคนที่บ่ชอบกินขมิ้นนี่ก็สิบ่บ่ชอบเนาะ แต่นี่ชอบอยู่ อืม ได้ อืมครับ น้องออมมี่คือของก็เข้ามา อืม ข้าวหมกไก่ด้วย อืม คือกิน กินแตะข้าวนี่ก็โอเคแล้วเดียว ข้าวก็สิมีรสชาติของมันแม่ ร้านเนื้อย่างเปิดมื้ออื่น เปิดอยู่ไส บ่กล้าไปนั่งกินดอก ตัวได้ อืม ยังไม่ไว้วางใจ คนก็สิแห่กันไปได้บ่เนี่ยคันว่าเปิดนะ ซุมคนก็สิแตกไป บัดนี้แหละมันสิระบาดรอบสอง อืม ร้านไหนออมเปิด เปิดทุกร้านเลยเหรอ อืม อืม มากินเนี่ย ดูกอ่อนมั้ย อืม แซ่บ อืม โอเคเลย สำหรับเมนูอันนี้ ผ่าน แสดงว่าเห็ดผ่านมันเถอะ คนเห็ดเก่ง น้องเอาของ ออมร้านไหนเปิดเขาให้เปิดด้วยวะ ออมไปใส่หรอก สรรหาแต่แนวกิน ออตล่ออันตราย อืม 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 แหนมกินแหนมกินเหมือนซ่าแหนม เดี๋ยวเมื่อไหร่ อืม กับข้าว ข้าวญี่ปุ่นหมกไก่คำสุดท้ายแล้วนี่ข้าวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่น อืม คำสุดท้ายคำสุดท้าย อืม โอเค ไปแล้วทุกคน อิ่ม อร่อย ข้าวญี่ปุ่นหมกไก่เนาะไปแล้ว